ไผกันแน่ ไผกันแน่บ้านนั่งนี่
เคยตาย
ยังข้อ
เคยตายบ่
โอ้
โอ้โหจะเขาเงินแล้วนี่
บ่ได้เตือน
คนห้องแต่มันจะเกาหลีมันตีแต่ตีตายดีเลย
เอียงก่อนเอียงก่อน
ไปเลย
เมื่อยมาได้เพื่อนเดี๋ยว
นี่คือโปร เมาเลย
บ่ได้เมา
บ่ได้เมาโอ้แต่ที่ดี
ได้เบิร์ดได้เบิร์ดจังหวะนี้
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีช่องศักรินทร์บักขามเปียกครับพี่น้องมื้อนี้บุกบ้านออยแสงขิน
ฝากกดติดตาม2 ครั้งด้วยนะครับผมนะ
เพื่อเดียวกันเลยครับ
ไอ้ซักไอ้ซักไอ้ซักครับ FC มาหาครับ
ครับผมครับเดี๋ยวผมไปครับ
ใช่ได้2 ถุงเลยครับ
มื้อนี้บุกบ้านออยแสงสินครับกับทีมงานครับ
มา
หากินต่างประเทศก็บ่แม่นมันไล่ยายางหรอกครับ
ไฟหลอดมันไม่ติดนะ
โอ้
FC ไอครับ
สวัสดีครับโอ้ย
บอมเสียบไฟหลอดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณอะไร
เพิ่นมาไอ้อี
ผมไอครับผม
แต่อะไรที่รถกู้มา มาไปให้ เออมาเลยมาเลย
ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีน้องแบงค์สวัสดีน้องเอเชีย
ครับผมครับ
เกี่ยวเกี่ยวไม่ไอ้นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคุณออยแสงสินครับเฮ้ย
โอ้ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณออยแสงสินครับ มื่อนี้ก็มายามมาถามนะพาทีมงานนะครับ ทางบ้านแจ้งนะมาเยี่ยมยามถามข่าว เอาอย่างไหนกับชีวิตออยแสงสินนะครับเฮากับจิมมาถามกันแบบตรงๆบ่ได้บอกยังไรยาห่างหรอก เอาอย่างไหนก็เอานะ
ครับครับครับผมรู้ครับเพื่อน
เอาอะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้านึงกดถ่ายเกมนึง กดลอกกดลอกเกมนึง
เอาจากไหนกับชีวิตมึงนี่ หลายเทื่อแล้วออยแสงสินเนี่ย
มันค่าในใจเนาะ
เฮ็ดผมอยู่เฮือนผมเมื่อ
เออ
เออกินอยู่เฮือนมันก็เฮ็ดผมเมานอนบ่ได้แหม
มันเป็นยังไงจะไปเขียนเป็นความใจแห่งนี้
คักที่แหละ
มันบิดโลโก้เขา
ก็อยากว่าหลายก็บ่อยแสงสินเนี่ยเป็นจังได
เนาะ
เวลากินเหล้าบ่เคยนอก
มันก็ธรรมดา
มึงคือเก่งคักแท้
บ่ได้
ไอ้ว่าเสียงดังเลยบ่นี่
บ่ได้ว่าไปเมาเรานอกให้คนอันนี้ได้
โอ้มึงที่เก่งคักแท้
เกี่ยวพี่เทว่า
มันเป็นจังไดข้อมันเป็นอะไร เนี่ย
ข้อข่อยบ่ข้อหนังเลยเจ้า
อะไรก็ปังปังปังคือกันเอา
ข้อหนังนี่
โอ้
ข้อแป๊บข้อละครั้งนี่บ่ธรรมดาเลย
มันเก่งคักโพดพอเลยเอาพื้นจนนอนบ่ได้
อันเกี่ยวไม่ให้ไอ้เป็น
เออ
หมอลำเนาะ
นะพี่น้องครับผมบอกกันยังไง เอาจากไหนคือโอเค
โอเค
แมวฝากแมวฝากเนาะ
ของเรา
บอกหลายอย่างพี่น้องคันนี้พ่อกันว่าไว้เชียงจินนั่น เป็นน่าจวดจวดนะ
บอกกันคู่มืออยู่
มึงก็บอกไป มึงจะกลับมาเฮ้ย
บอกกำลังกลับมากำลังกลับมาแต่หาเมีย
เอาบัญชาเดี๋ยวมาเนี่ยเดี๋ยวว่า
ผู้ได้กับเมียซื้อยังก่อนซื้อคู่พี่
โอ้แต่เดี๋ยวว่าเดี๋ยว เอาไปด่า
อ๋อ ตืดเนี่ย
ต่อไปจะเป็นบอก
คุณทำแบบนี้คุณทำไม่ถูกต้องนะครับ
ต้องไง
คุณต้องแบบให้เกียรติผมด้วยผมก็เป็นศิลปินคุณก็เป็นศิลปิน
ใช่คุณเป็นศิลปินค่าย เป็นกล้วยดอนเรคคอร์ด
โอเค
กล้วยดอนเนี่ยเขาไอ้แจ็คหน่อยเนาะ
เออ
ฝรั่งอ๋อ
โอ้เอาได้
ใหญ่แล้วแต่ใหญ่ไหม
อยู่ในซัน เอาพี่น้องปองไปวันนี้มาหอดบาทออยแสงจินนะครับ
อ่า ครับ
เอาคลิปเล็กๆน้อยๆมาฝากบุกมันมือนี้แหละบ่ให้มันนอนเว่าชื่อนะ แก้วก็เลยพี่น้องฝากติดตามฝากรับชมทุกคลิปด้วยนะครับ
กด
เฮ้
เอา
<laughs> ครับผมครับผม
คือเก่าละพี่น้อง
อีกเยอะ
อีกเยอะนะต้อมฝากไว้คิด
ขอบคุณครับ